ครับ ผู้ใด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  รถแห่ไอมาสุรินทร์นี่บ่ โอ้ก็ปกติแล้วก็ประมาณ 200,000 แต่คุณแม่มาไม่เอาเยอะ เอาสัก
เอาเท่าไหร่
50,000 พอ
เออ พอคุยกันได้ พอคุยกันได้อยู่
50,000 พอ สองหน่วยนะครับ ระบบเสียงชอช้าง
200,000 เขาโอนเลย
ฮะ ต่อได้ 50,000 60,000
เขาให้ต่อลงไม่ใช่หรือบอล
แล้ว
ต่อขึ้น
เอาพี่น้องครับ ถึงเวลาที่ท่านรอคอยครับ กับศิลปินติดหนึ่งมาแรงในตอนนี้ครับ หนึ่งในมาแรงประเทศไทยแลนด์ ยูทูบไทยแลนด์ประเทศไทยครับ เจ้าของผลงานเพลง นางฟ้า นางฟ้าหยัง นางฟ้าหยัง นางฟ้านาฮานครับ ศิลปินสาวน้อยมหัศจรรย์วัย 16 ปี ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มาแล้ว มาแล้ว
บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจอ่อนล้า ถือไมค์เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจบ่ดี ให้แน่แต่มีเอฟซี พอได้ลี้ได้ซ่อนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้พาสร้างก่อ แม่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่อ อีหล่าของพ่อรอฝันเป็นจริง อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟน ฮักหนูให้มั่นให้แก่น ฝากจากแฟนๆ ขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งไห้ ลางเทื่อได้นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้ อยู่หลังเวที ฟ้าช่างกลั่นแกล้งเด็กน้อยตาดำส่ำวัย 16 ปี ขอโอกาสลุงป้าเอฟซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเว็นจ้า ขอบพระคุณทีมงานหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบพระคุณบ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋งด้วยค่ะ
ขอบคุณไปยังซากุระคลินิกที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
ฝากอีกหนึ่งซิงเกิลผลงานเพลงกันแล้วกันนะคะเด้อ ลองได้ซอยกันลองเด้อจ้า อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟน ฮักหนูให้มั่นให้แก่น กราบจากแฟนๆ ขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งดีไห้ ลางเทื่อได้นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าช่างกลั่นแกล้งเด็กน้อยตาดำส่ำวัย 16 ปี ขอโอกาสลุงป้าเอฟซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเว็นจ้า ขอโอกาสลุงป้าเอฟซี จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง แสง แสงตะเว็นจ้า ไปกันต่อกับผลงาน